เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆ รถปี สองพันห้า ครับ พร้อมขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส เครื่องสดๆเลย ภาษี หกเจ็ด รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ไม่เคยแก๊สไม่เพียงแสนหกเท่านั้นเอง แสนกว่าๆครับ พร้อมใช้งานต่อได้ยาว เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำ เล่มชุดโอนมีครบ แม็กสวยเลยทีเดียวครับ ยางยังดอกดี ภายในสะอาด เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าไม่ขาดครับ ฟูฟู ไม่ขาดไม่แฟบ เบาะพับได้ พับเรียบได้ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยได้ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ไมล์แสนหกเท่านั้นเอง กับราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปกติขายอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ เหลือแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ